หากกล่าวถึงบุคคลที่อุทิศตนในงานด้านสิทธิเด็กและสตรี ป้ามลทิชา ณ นคร เป็นรายชื่ออันดับแรกๆที่หลายคนนึกถึง ทิชาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกาญจนาภิเษกมานานกว่า 20 ปี อีกทั้งเป็นผู้ให้โอกาสมาโดยตลอด ป้ามลเชื่อว่าไม่มีเด็กคนไหนอยากเป็นผู้ก่ออาชญากรรม แต่เป็นเพราะโครงสร้างเชิงอำนาจนิยม และกฎระเบียบที่กดทับเยาวชนต่างหากที่เป็นปัจจัยสำคัญทำให้เกิดการยกเลิกระเบียบการใส่เครื่องแบบของเจ้าหน้าที่ เพื่อสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตร มีการอบรมเด็กให้มีส่วนร่วมในการเตรียมอาหารของตนเอง และสนับสนุนให้เยาวชนที่อยู่ในการดูแล ได้เขียนไดอารี่ก่อนนอน เพื่อสื่อสารความในใจ และสนับสนุนให้เด็กๆ เรียนรู้ผ่านโลกของการอ่าน ภายใต้การดูแลของป้ามล เยาวชนชายในศูนย์จะได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่านทุกบ่ายวันจันทร์ โดยอ่านหนังสือแล้วนำมาเล่าให้เพื่อนฟัง ส่งผลให้พวกเขามีสมาธิในการอ่านมากขึ้น และสามารถเขียนหนังสือได้อย่างถูกต้องชัดเจน นอกจากนี้ป้ามลยังจัดกิจกรรมวิเคราะห์ข่าวภาพยนตร์ และตั้งกระทู้สนทนา เพื่อพัฒนาวิธีการคิดที่ดี และเสริมแรงใจให้เยาวชนที่เคยกระทำผิด สามารถกลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ ปัจจุบันทิชายังคงยืนหยัดทำงานด้านสิทธิเด็กและสิทธิมนุษยชน พร้อมขับเคลื่อนเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง ให้เยาวชนที่เคยพลั้งพลาด ได้มีโอกาสลุกขึ้นอย่างสง่างามในสังคมอีกครั้ง ผ่านกระบวนการการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต